ตายแล้ว
ไอ้อู มันกระจอกว่ะ
เสียงยังโหยหวน ไหวเหรอไหวเหรอไหวเหรอ
เสร็จแล้วเว้ย
ได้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 
ได้ได้ได้
ต้องมาเจอศพอูเลย
พี่ตามาช่วย
ไอ้ตัวอย่างก็มีอยู่ว่า
มึงตัวอย่างบางทีมันมันเหมือนมันได้แต่มันก็หมดพอดีไงมันไม่เจออะไรหรอกเลยจะลองดู
ของผมเหลือเหลือ
แล้วดูแล้วดู stamina แล้วดู stamina ผมเลย มันจะปีนไม่ได้นะ
ตายไปเลย
ทำไมคนมีนายน่านายน่าจะปลูกถั่วพิเศษนะผมว่า
ปลูกถั่วพิเศษอะมัน